จากภาพข่าวรัสเซียได้ใช้อาวุธ thermobaric bomb หรือที่เราเรียกว่าระเบิดสุญญากาศโจมตีใส่ประเทศยูเครน ลักษณะการระเบิดเป็นดอกเห็ดคล้ายกับอาวุธนิวเคลียร์ จริง ๆ แล้วลูกที่รัสเซียใช้โจมตี คือระเบิดโทซอกกาหรือทอสทูใช้การยิงจากลำกล้องโดยรถบรรทุก หก ล้อ มีทั้งหมด สิบแปด ท่อยิง ระยะทำการ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร ใช้การยิงเป็นชุดครั้งละหลายลูก หลังจากปล่อยจรวดพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เคลื่อนที่เป็นวิถีโค้ง ช่วงดิ่งหัวลงสู่พื้นก่อนตกกระทบจรวดจะจุดระเบิดครั้งแรก เกิดเป็นกลุ่มควัน หัวรบพุ่งลงต่อกระทบพื้น เกิดระเบิดครั้งที่ สอง การเผาไหม้ทำให้อุณหภูมิในอากาศเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน องศา เกิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่คลื่น shock wave กระจายออกไปรอบข้าง ก๊าซออกซิเจนรอบๆบริเวณ ถูกดูดเข้ามาหาศูนย์กลางการระเบิด ถ้ามีข้าศึกอยู่ในบริเวณ ร่างกายจะถูกบดอัด เผาไหม้และระเหยไปแบบเดียวกับอาวุธนิวเคลียร์ ถ้าอยู่ห่างออกไปคลื่น shock wave จะกระแทกทำให้หูดับ มีเลือดออกบริเวณตาและจมูก เกิดจากแรงดันของการระเบิด การโจมตีในแต่ละครั้งจะปล่อยเป็นชุด ทำลายได้เป็นบริเวณกว้าง ข้าศึกมีโอกาสรอดชีวิตน้อยมาก ส่วนจรวด เอฟ โอ เอ บี ฉายาพ่อของจรวดทุกลูก ที่รัสเซียเคยออกมาเคลมว่าแรงที่สุดในโลก ก็ใช้ระบบสุญญากาศแบบจรวดทอสถึงจะมีคนถ่ายภาพการโจมตีได้ แต่รัสเซียก็ยังไม่ยอมรับว่าเอาออกมาใช้จริง